สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนนักเรียนเรื่อง ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อความแห่งเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือเป็นอยู่ตามความจริง ข้อความหรือเหตุการณ์ที่จะต้องวินิจฉัยว่าเท็จหรือจริง ข้อคิดเห็นหมายถึงความเห็นความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหา อาจกล่าวได้ว่าข้อเท็จจริงนั้นสามารถพิสูจน์สนับสนุนยืนยันได้ ส่วนข้อคิดเห็นนั้นไม่สามารถสนับสนุนยืนยันได้นะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริงค่ะ มีความเป็นไปได้ มีความสมจริง มีหลักฐานเชื่อถือได้ มีความสมเหตุสมผลนะคะ ตัวอย่างค่ะ กตเวทีหมายถึงสนองคุณท่าน อันนี้เขาบอกมาเลยนะคะว่าพิสูจน์ได้โดยการค้นความหมายจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิชาการ ทุกคนหนีความตายไม่พ้นพิสูจน์ได้จากประสบการณ์ ต่อไปค่ะ ลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะ เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน เป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมย เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะ หรือเป็นความคิดของผู้พูดหรือผู้เขียนเองนะคะ ตัวอย่างค่ะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด อันนี้ไม่ได้มีข้อวินิจฉัยไว้นะคะ คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ อันนี้ก็ไม่สามารถการันตีได้จริงๆค่ะว่า คนเรียนเก่งจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เสมอนะคะ การรับประทานแต่ผักไม่น่าจะเป็นผลดีต่อร่างกาย อันนี้ก็ไม่มีข้อยืนยันนะคะว่าเป็นความจริง แสดงว่าทั้งสามประโยคที่กล่าวมานั้นล้วนแต่เป็นความคิดเห็นทั้งนั้นเลยนะคะ คำที่แสดงความคิดเห็นนะคะ ได้แก่คำว่า อาจ อาจจะ คาด คาดว่า น่าจะ เห็นว่า คิดว่า ที่สุด ความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงมีความเป็นไปได้เสมอ มีความเป็นจริง มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ มีความสมเหตุสมผล ส่วนข้อคิดเห็นนะคะ แสดงความรู้สึก แสดงการคาดคะเน เป็นข้อเสนอแนะ เป็นการแสดงความคิดเห็น เป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ อ่า ทีนี้มาลองทำแบบทดสอบพร้อมกับครูนะคะว่าที่ครูเสนอแนะมาแต่ละ fame point เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะ สมชายชอบวิชาภาษาไทย เป็นข้อคิดเห็นค่ะ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นข้อเท็จจริงนะคะ การเดินทางด้วยรถไฟน่าจะเร็วที่สุดในวันที่การจราจรติดขัด มีคำว่าน่าจะแสดงว่าเป็นข้อคิดเห็นค่ะ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติของไทยเป็นข้อเท็จจริงนะคะ รายการโทรทัศน์ช่องนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ผักและผลไม้เป็นแหล่งอุดมวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ผู้หญิงที่เดินอยู่บนพรมแดงแต่งกายทันสมัยและสวยงามมาก อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ เราควรดื่มนมอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว อันนี้เป็นมีคำว่าควรแสดงว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะ วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นข้อคิดเห็นนะคะ วันนี้ลมพัดแรงฝนคงจะตก มีคำว่าจะแสดงว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ สามารถพิสูจน์ได้ นกยูงเป็นสัตว์ที่สวยงามที่สุด อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ